คุณแม่ต้องยึดสมุดบัญชีท่านคิดว่ายังไง เขาเป็นคนใจดีใจกว้างใจใหญ่ใจถึงทำอะไรก็เกินพอดีจ่ายก็จ่ายให้มากให้บางอย่างบางอย่างเนี่ยก็ให้ทุ่มสุดตัวบางทีเพื่อนยืมตังค์แล้วเขาก็เงินเหลือนิดเดียวหรือไม่เหลือเลยเขาก็ให้ยืมจิตใจคิดดีแต่ว่าตอนนี้เลขที่เขาใช้เป็นเลขไม่ดี ถ้าจะดีกว่าไหมเป็นคนคิดดีทำดีแล้วก็มีเลขที่ดีเพราะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเข้าไปเสริมไม่ไปอุดกลางกั้นดวงชะตามันจะทำให้ถึงจุดมุ่งหมายได้ง่ายรวดเร็วและก็ปลอดภัย ขอต้อนรับเข้าสู่คลินิกตัวเลขหรือคลินิกพลังตัวเลขโดยผม NITIKRIT กิตติศรีวรนันท์เป็นเรื่องจริงประสบการณ์จากงานที่วิเคราะห์เปลี่ยนเบอร์พลิกชีวิตเปลี่ยนเบอร์มือถือให้กับผู้คนเป็นเรื่องที่อยากเล่าเพราะอะไรรู้ไหมครับคำว่าคุณแม่ต้องยึดสมุดบัญชีท่านคิดว่ายังไง คือผมเจอลูกค้าที่มาเปลี่ยนเบอร์มือถือเนี่ยเขาเป็นคนใจดีใจกว้างใจใหญ่ใจถึงจนคุณแม่เป็นห่วงก็ขอยึดสมุดบัญชีไว้เพื่อให้ถอนเงินก้อนใหญ่หรือใช้เงินได้ลำบากเราอยากรู้ไหมว่าใช้เบอร์อะไรความน่าสนใจขอเล่า background นิดนึงนะครับก็คือว่าทำงานเกี่ยวกับเป็นเจ้าของบริษัททำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์เกี่ยวกับเป็นทำเรื่องของสื่อเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถแต่เป็นช่วงชีวิตที่ก็เป็นช่วงที่เหนื่อยยากแต่ตอนที่เขามีมากเนี่ยเขาก็ชอบให้ผมก็ดูจากเลขก็รู้ว่าเลขใจถึงเนี่ยก็คือมีเบอร์เลข8อยู่ในเบอร์มือถือไม่นับ3ตัวแรกนะครับอิทธิพลที่ส่งผลคือ3ตัวแรกเนี่ยไม่นับใน7ตัวท้ายเนี่ยเขามีเลข8กดซ้ำถึง3ครั้ง3ตัว กรณีที่มีเลข8กดซ้ำถึง3ครั้งเนี่ยจะส่งผลทำให้อุปนิสัยเจ้าตัวเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับก็จะเหมือนผู้ชายเป็นคนใจถึงพึ่งได้พร้อมที่จะเปย์พร้อมที่จะให้เลขอาจจะตีความว่าดุก็ได้เพราะ8 3ตัวเนาะแต่ต้องผสมผสานนะครับเพราะเบอร์มือถือเนี่ยมันมีเรียงกันหลายตัวเบอร์นี้บอกได้เพราะเขาไม่ได้ใช้854 1788นะครับการเรียงตัวเลขนี้สังเกตว่ามีเลข8เยอะ8แทนยักษ์ใจดีใจถึงใจกว้างแต่พอมีเลข541ก็คือเกี่ยวกับธรรมะก็อาจจะแปลความได้ว่าเป็นยักษ์ใจดีนะครับเลข8แทนยักษ์พอยักษ์ใจดีมีอะไรก็ชอบช่วยกันกุศลแต่ถ้าโมโหขึ้นมาทีก็แรงแต่เจ้าตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ไปในฝ่ายกุศลชอบช่วยเหลือคนเพราะว่าคุยกันส่วนตัวถ้าเป็นงานบุญงานอะไรเขาก็ชอบมากนะครับช่วยงานที่วัดช่วยงานที่สำนักช่วยงานพระอาจารย์ด้วยซ้ำจิตใจคิดดีแต่ว่าตอนนี้เลขที่เขาใช้เป็นเลขไม่ดี ถ้าจะดีกว่าไหมเป็นคนคิดดีทำดีแล้วก็มีเลขที่ดีเพราะมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเข้าไปเสริมไม่ไปอุดกลางกั้นดวงชะตานะครับก็เป็นเหตุผลให้มาเปลี่ยนเบอร์มือถือความรู้ที่ได้เนาะคลินิกตัวเลขก็คือเลข8มีหลายตัวนะครับใจดีใจถึงคุณแม่ต้องยึดสมุดบัญชีเลยนะทีนี้สไตล์การทำงานนะครับก็เป็นคนที่ ลุยถึงลูกถึงคนนะครับแล้วก็ด้วยความที่ยักษ์ใจดีเนาะเลข8เยอะเขาทำอะไรก็เกินพอดีจ่ายก็จ่ายให้มากให้บางอย่างบางอย่างเขาให้ทุ่มสุดตัวบางทีเพื่อนยืมตังค์แล้วเขาก็เงินเหลือนิดเดียวหรือไม่เหลือเลยเขาก็ให้ยืมอันนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาได้จากพลังงานของตัวเลข8ที่มีมากเกินไปนะจิตใจเนี่ยเขาเรียกว่าห้าวหาญใจถึงมากเกินไปนะครับอันนี้คือหนึ่งเรื่องราวที่อยากมาเล่าแน่นอนแหละว่าการกระทำส่วนการกระทำเบอร์มือถือก็ส่วนเบอร์มือถือแต่เมื่อรวมกันมันจะหมายความว่าเราจะเดินทางไปไกลแล้วเรามีพาหนะที่ดีมีรถยนต์หรือขี่จักรยานไปตัวจักรยานหรือรถยนต์นั้นคือสิ่งแวดล้อมการกระทำของเรานั้นมุ่งไปทางไหนก็แล้วแต่เราจะทำดีหรือทำไม่ดีแต่ถ้ามีสิ่งแวดล้อมดีเสริมมันจะทำให้ถึงจุดมุ่งหมายได้ง่ายรวดเร็วและก็ปลอดภัยอันนี้คือเหตุผลที่ประกอบกันเอาละหอมปากหอมคอสำหรับคลิปอันนี้นะครับทำไมคุณแม่ต้องยึดสมุดบัญชีเพราะว่าเลขใจถึงพึ่งได้เป็นแบบนี้นี่เองครับ